สุดยอดนักล่าฝันคนที่ 12 ได้แก่ V12 ครับ
เรามีเซ็กซี่ฝ่ายชายอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
จะมาเป็นแฟนผมเอาไหมล่ะจ๊ะคนสวยอรูปหล่อพ่อหรือกล้ามสวยล่ำบึกเก็บเอาเข้ามาเสีย
พี่สนุกมากเลยอ่ะ มันค่อยสมกับเป็นแหม AF หน่อย
ตอนเริ่มต้นซีซั่นนี้มาถึงวันนี้ก็ถือว่าเรื่องการร้องเราก็มาได้ไกลพอสมควร
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา อยากฟังให้ชื่นอุรา
อยากขึ้นไป
ใจฉัน มนุษย์ข้างข่าววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้ ลองไฟ
แม็กเป็นคนที่มีร่างกายที่เหมาะสมกับการเล่นละครเวทีและเป็นพระเอกได้
จึงอยากจะไม่มองคน
เป็นคนที่มีออร่ามากนะครับ ดีมาก
พี่ปังก็ชอบเหมือนกัน
เบียดเบียนใจใคร
วินาทีนั้นมัน ความดีใจความภูมิใจ ความรู้สึกดีๆแบบทุกอย่างมันระเบิดออกมาแล้วแบบ มันคว้าตัวนี้โดยที่แบบไม่รู้ตัว ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอด ขอบคุณมากครับ